มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมเรือนหอสุดอลังการ การตกแต่งหรูหราของคู่รักที่เพิ่งออกมาประกาศข่าวดี เตรียมลั่นระฆังวิวาห์อย่างฮยอนบินและซนเยจินนั่นเองค่ะ สำหรับฮยอนบินและซนเยจิน เป็นคู่รักซุปเปอร์สตาร์จากแดนกิมจิ ที่ได้ออกมาประกาศข่าวดี เตรียมสละโสด ควงคู่กันเข้าประตูวิวาห์เร็วๆนี้ซึ่งทางต้นสังกัดของซุปเปอร์สตาร์หนุ่มได้เผยข้อความผ่านทางอินสตาแกรมว่า สวัสดีครับ ผมฮยอนบินครับ ทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผมเขียนจดหมายฉบับนี้เพราะอยากให้แฟนๆที่สนับสนุนและให้ความรักอันยิ่งใหญ่แก่ผม ที่แม้จะมีข้อบกพร่อง ได้ทราบเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของผม หลายๆคนอาจคาดเดากันไว้แล้วใช่ไหมครับใช่แล้วครับ ผมตัดสินใจเรื่องที่สำคัญอย่างการแต่งงานแล้วครับ และกำลังก้าวเข้าสู่ขั้นต่อไปของชีวิตอย่างระมัดระวัง ผมสัญญากับผู้หญิงที่ทำให้ผมมีรอยยิ้มได้เสมอ ว่าจะเดินไปด้วยกันในวันข้างหน้า ล่าสุด ชาวเน็ตเกาหลีได้มีการเปิดเผยรายละเอียดถึงเพนท์เฮาส์สุดหรูที่เขาได้ซื้อเอาไว้ไม่นานมานี้ในราคากว่า 4.6 พันล้านวอน หรือราวๆ 130 ล้านบาท ที่คาดว่าจะเป็นเรือนหอของทั้งคู่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกยองกี เป็นย่านที่อยู่อาศัยของคนดังในวงการ แม้ว่าแต่แรกฮยอนบินจะปฏิเสธข่าวที่ว่าเขาซื้อบ้านหลังนี้เพื่อเตรียมให้เป็นเรือนหอ และต้นสังกัดเคยชี้แจงข่าวลือเรื่องซื้อเรือนหอนี้ ว่าเขาไม่ได้ซื้อเพนท์เฮาส์หลังนี้เพื่อให้เป็นเรือนหอ เราไม่สามารถยืนยันรายละเอียดได้ เพราะนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่แฟนคลับก็ได้ลงความเห็นว่าทั้งคู่น่าจะใช้บ้านหลังนี้เพื่อเป็นการสร้างครอบครัวของเขาอย่างแน่นอน เพราะมีคู่รักคนดังหลายคู่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ และมองว่ามันใหญ่เกินไปที่จะอาศัยอยู่คนเดียว เป็นเพนท์เฮาส์สุดอลังการของซุปเปอร์สตาร์แดนกิมจิ ขวัญใจใครหลายคน ทางเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ